ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับที่ เข้ามา ชมในช่อง YouTube ของอาจารย์พจน์สิทธามหาเวทนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมนะฮะพุทธศักราช 2566 นะครับ ก็ หลายๆท่านนะฮะก็ได้ รับวันหยุดยาวนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 มาจนอาจจะ ไล่ไป วันนี้นะฮะ30 31 1 2 นะฮะ รวมๆบางท่านก็ได้พักผ่อนนะฮะวันหยุดพักผ่อนไป 6 วันนะฮะบางท่านก็ 2 วันบ้าง 3 วันบ้างนะฮะก็แล้วแต่องค์กรนะครับแล้วแต่อาชีพกิจกรรมของแต่ละท่านนะครับก็วันนี้ เป็นวันหยุดที่อากาศค่อนข้างจะ คลึ้มนะฮะแล้วก็ฝนตกนะฮะช่วงสายๆมาถึงณตอนนี้นะครับก็ตลอดทั้งช่วงเช้าทั้งวันเลยนะครับเนี่ยนะอาจารย์ก็เลย นึกหัวข้อที่จะ มาคุย ในส่วนของการทำนายการพยากรณ์นะครับที่อ้างอิงเรื่องราวนะฮะอ้างอิงเรื่องราว ที่นิยมกันใน ฝั่งเอเชียเรานะครับก็คือเกี่ยวกับพวก ปีนักษัตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนักษัตรเนี่ยสัมพันธ์เกี่ยวข้องยังไงกับ คนในทางฝั่งเอเชียเราเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของนักษัตรนะครับหรือเป็นตำนานของนักษัตรนะครับ ก็อาจารย์ก็จะเล่านะฮะโดยย่อนะครับเผื่อท่านใดที่อาจจะไม่เคยรู้นะครับก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เสริมขึ้นมานะครับให้ทุกท่านได้รู้ว่าปีนักษัตรมายังไงนะครับมาอย่างไรหรือบางท่านได้เคยศึกษามาแล้วนะครับก็อันนี้ก็อาจารย์จะเริ่มมองว่าอาจารย์จะให้ นักษัตรนะฮะแต่ละตัวนะ จับคู่กันยังไงนะครับก็จากที่เคยอ่านเรื่องราวนะฮะหรือตำนานของ12นักษัตรนะครับก็ เราได้อิทธิพลนะฮะของ ทาง ชาวจีนนะครับเป็นเกี่ยวกับ ทางจันทรคติ ของชาวจีนนะครับโดยอ้างอิง ปีนักษัตรนะครับโดยอ้างอิงปีนักษัตรก็ ที่ทราบมาก็คือจะเริ่ม ตั้งแต่ ขึ้น1ค่ำนะฮะเดือนอ้ายนะครับขึ้น1ค่ำเดือนอ้ายนะครับก็จะเริ่มปีนักษัตร ใหม่นะครับจะเริ่มปีนักษัตรใหม่อันนี้ในคติของชาวจีนนะฮะทางจันทรคตินะครับในสมัย ยาวนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนะฮะช่วงหลังๆก็โดยประเทศไทยเนี่ยได้รับอิทธิพลของพราหมณ์หรือฮินดูนะครับก็เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยปีนักษัตรก็จะเปลี่ยนช่วงเวลาไป นะครับจะเปลี่ยนช่วงเวลาไปก็ ช่วงหลังๆนี้ก็จะใช้ช่วง ขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับเราจะสตาร์ทที่เดือน5ก็คือเป็นการเปลี่ยนปีนักษัตร นะครับอันนี้ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะฮะก็คือทางจันทรคติของชาวจีนนะครับแล้วก็ทาง จันทรคติของไทยที่มีการปรับประยุกต์มานะครับคราวนี้เนี่ยถ้าคุยถึงเรื่องราวของ นักษัตร12นักษัตรเนี่ยนะครับก็ที่ทุกท่านทราบจะสตาร์ทด้วยหรือเริ่มจากปีหนู นะครับหรือปีชวดนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเรื่องราวก็ที่อาจารย์ขมวดปมนะฮะสรุปว่าจริงๆเนี่ย ในวันขึ้น1ค่ำเดือนอ้ายเนี่ยก็คือเขาเรียกเป็นวัน ชิวอิกนะฮะเป็นวันชิวอิกเป็นเหมือนเป็นวันขึ้นเตรียมขึ้นปีใหม่ครับ ก็มีเทพเจ้าหรือ เจ้าบนสวรรค์นะครับก็ มีคำสั่งนะฮะหรือมีดำรัสบอกว่าถ้า มีสัตว์ตัวใดนะครับที่มา อวยพรท่าน ตัวแรกนะฮะก็จะตั้ง สัตว์ตัวนั้นเป็น ปีแรกนะฮะหรือเป็นนักษัตรตัวที่1เลยนะครับก็ข่าวนี้ก็ได้แพร่สะพัดนะฮะไปมายัง โลกมนุษย์นะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยเทพเจ้ากับสัตว์เนี่ยคุยกันได้นะฮะฟังภาษากันออกนะฮะอันนี้เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับตามเรื่องราวตำราตำนานนะครับคราวนี้ในจังหวะนั้นเองเนี่ยก็ สัตว์ตัวแรกที่ได้ยินนะฮะที่อาจารย์อ่านก็คือจะเป็นสัตว์ปีวัวนะครับหรือฉลูนะฮะวัวหรือฉลูเนี่ยรู้ข่าวเลยก็เตรียมตัวเลยครับ วัน ชิวอีกเนี่ยนะครับก็เตรียมตัวเลยฮะก็เดินทางนะฮะเนื่องจากว่า วัวนะฮะหรือฉลูเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมากนะครับเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมาก <laughs> มีแรงกายที่แบบว่า แข็งแรงนะครับสามารถวิ่งไปถึง จุดที่ จะเข้าไป อวยพรนะฮะ เทพเจ้าสวรรค์เนี่ยก่อนใครเลยเพราะว่าพลังเยอะมากนะครับก็วิ่งไปนะฮะวิ่งไปจนมาเจอ หนูนะฮะจนมาเจอหนูก็คุยกันนะฮะสัตว์สองตัวนี้นะฮะก็คุยกันเนี่ยก็ทางหนูก็อารัมภบทเนี่ยอยาก เดินทางไปด้วยเนื่องจากว่าเขาตัวเล็กอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ อยากให้วัวเนี่ยช่วยนะครับช่วยพาไปด้วยอะไรนี้นะครับ จังหวะนั้นเองเนี่ยทางวัวก็เป็นสัตว์ที่มี ความใจดีอยู่แล้วนะครับก็โอเคก็ขึ้นมานะฮะก็ขึ้นมาในระหว่างทางก็คุยกันไปคุยกันมาก็อยาก เป็นอะไรนะเป็นตัวแรกนะฮะที่จะเข้าไปอวยพรกับ เทพเจ้าสวรรค์ก่อนอะไรเงี้ยวัวก็ควบไปโดยไม่คิดอะไรนะครับด้วยความเป็น มิตรภาพนะฮะของสัตว์ทั้งสองตัวนี้นะครับก็คือทั้งหนูทั้งวัวเนี่ยก็เดินทางนะฮะออกเดินทางไปด้วยกันนะครับเจ้าหนูก็ขี่หลังไปนะครับคราวนี้มาก่อนที่จะไปนักษัตรต่อไปเนี่ยนะครับ หนูเองเนี่ยจริงๆก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบริวารของแมว นะครับเป็นบริวารของแมวแมวเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นภาพเลยครับแมวก็จะค่อนข้างจะ ไม่ค่อยขยันค่อนข้างจะขี้เกียจนิดๆนะก็ใช้หนูแหละฮะใช้หนูไปสอบถามว่า ในมีข่าวมีเหตุการณ์อะไรวันไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับที่จะมีการ แต่งตั้งนักษัตรตัวแรกนะฮะหนู ก็เลยรายงานแมวไปว่าน่าจะเป็นวันชิวยี่นะวันชิวยี่ก็คือวันถัดไปนะฮะจากวันชิวอีกนะฮะ แมวก็โอเคสบายใจก็นอนหลับพักผ่อนตามอัธยาศัยของเขานะครับหนูก็ออกมาเดินทางนะฮะไปกับวัวต่อนะฮะไปกับวัวผจญภัยนะฮะไปเพื่อที่จะไป สวรรค์นะฮะไปหาเทพเจ้าไปอวยพรนะครับตามวัตถุประสงค์นะฮะจากนั้นเนี่ย สัตว์ตัวถัดมาที่ได้ยินข่าวก็คือเสือนะครับเสือก็ได้ยินข่าวตอนนั้นเสือก็เตรียมไล่ตะครุบกระต่ายนะฮะก็หากินตาม ของเขานะครับพอได้ยินปุ๊บเนี่ยก็หยุดคิดนะฮะหยุดคิดก็เราก็อยากไป อวยพรเทพเจ้าเพื่อเป็นนักษัตรตัวแรกๆเหมือนกันนะฮะก็ตัดเปลี่ยนใจฮะเปลี่ยนใจเดินทางไป เตรียมไปอวยพรนะฮะเทพเจ้านะฮะกระต่ายก็เอ๊ะทำไม เสือถึงหยุดก็เลยกระต่ายก็เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับก็ตามเสือไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ที่2นะฮะที่เป็นคู่มิตรแบบเขาเรียกนะแบบยินยอมกันนะฮะยินยอมพร้อมใจกันอะไรเงี้ยหรือยอมซีโรราบกันก็คือปีเสือกับปีกระต่ายนะฮะหรือขานกระเถาะเนี่ยนะครับไปเป็นคู่ที่2นะครับ คู่ถัดมานะครับ ก็คือ ปีงูใหญ่นะครับของชาวจีนก็จะเป็นปีมังกรนะฮะปีมังกรแล้วก็ปีมะเสงนะฮะคู่นี้ก็ไปคู่กันเหมือนกัน งูใหญ่กับงูเล็กเนี่ยไปด้วยกันนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยนะฮะคู่นี้ก็เป็นคู่มิตรนะฮะเป็นคู่มิตรเหมือนกันในระหว่างทางเนี่ยเนื่องจากงูใหญ่หรือมังกรเนี่ยนะครับเห็น ผ่านชนบทหนึ่งนะฮะเห็นความแห้งแล้งนะครับเห็นความแห้งแล้งของพื้นที่ แล้วก็ชาวไร่ชาวนาก็โอดครวญนะฮะก็เลยขอพรนะฮะบอกว่าอยาก ได้น้ำ นะครับได้น้ำเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงทำเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ ทาง มังกรนะหรืองูใหญ่เนี่ยก็อะไรนะเสกเลยครับเสกให้น้ำมานะครับน้ำก็มาก็กลายว่าน้ำเยอะไปนะฮะน้ำเยอะไปเกษตรกรทั้งหลายก็เดือดร้อนเลยครับ จริงๆมังกรหรืองูใหญ่เนี่ยก็มีฤทธิ์เยอะนะฮะจริงๆถ้าพูดถึงในการเดินทางก็น่าจะไปถึงตัวแรกๆได้นะครับคราวนี้ก็มะเส็งก็ต้องรอแหละครับรอให้ทางงูใหญ่นะฮะหรือมังกรเนี่ยปีมังกรเนี่ยนะฮะ แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรก่อนนะฮะก็หยุดฟ้าหยุดฝนทำให้หยุดน้ำท่วมแล้วก็เดินทางต่อ นะครับ คู่ถัดมานะครับคู่ถัดมาก็คือจะเป็นม้ากับแพะ ก็คือมะเมียกับมะแม่นะฮะตระกูลมะเนี่ยนะฮะ ก็ไปด้วยกันนะฮะไปด้วยกันคู่นี้ก็เป็นคู่มิตรนะฮะคู่เพื่อนคู่มิตรกันเหมือนกันนะครับนะฮะก็เดินทาง ไปตาม เขาเรียกครับไปตามเส้นทางนะฮะที่จะเดินทางกันก็มีการลังรอกันนะฮะเนื่องจากว่าแพะก็ไม่ได้ว่าวิ่งเร็วเดินเร็วนะครับม้าก็รอทั้งที่ม้าก็สามารถควบไปได้ด้วยความรวดเร็วด้วยพละกำลังนะฮะแต่ก็ต้องรอเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่มิตร อีกคู่หนึ่งก็คือปีม้ากับปีแพะนะครับ ถัดมานะครับปีวอกนะครับปีวอกอาจารย์พูดปีเดียวก่อนปีวอกเนี่ยเป็นปีที่ ปีวอกคือปีลิงนะครับเป็นปีที่อยู่บนต้นไม้นะคอยสังเกตการนะหลายหลายครั้งก็เอ๊ะทำไม เห็น วัววิ่งไปนะฮะวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับถัดมาก็ปีถัดมาปีขานปีเถาะนะครับแล้วโลงมะเสงมะเมียมะแม่นะวิ่งไปก็เอ๊ะถ้าเขาวิ่งไปไหนกันเป็นนักษัตรตัวเดียวนะฮะที่สังเกตการได้นะครับก็ ปีวอกก็เห็น สัตว์อีก3ตัวนะครับก็คือละกาไก่จอสุนัขกุนหมูมาด้วยกัน นะฮะเอ๊ะทำไมนักษัตร3ตัวนี้หรือสัตว์3ตัวนี้เดินมาด้วยกันแต่ว่าเป็นนักษัตรตัวเล็กนะฮะเป็นสัตว์ตัวเล็กนะครับเพราะ3นักษัตรนี้นะฮะ ไก่ หมาและก็หมูเนี่ยนะครับก็ ก่อนจะเดินทางก็ คุยกันฮะเราจะไม่แยกไปไหนจากกันนะครับเราจะไปเป็นกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทราบครับ สุนัขนะฮะสุนัขก็มีความซื่อสัตย์นะฮะมีความรักเพื่อนรักฝูงนะครับทั้งไก่ทั้งหมูเนี่ยฮะก็ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอดในระยะทางนะครับหมูก็เดินบ้างหยุดบ้างนอนบ้างอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สามนักษัตรสุดท้ายเนี่ยฮะก็เดินทางมาโดยมีเจ้าจ๋อนะฮะหรือเจ้าลิงเนี่ยก็ เดินทางล่วงหน้าเป็นห่างๆนะเป็นระยะระยะลิงนี่ก็จะเดินทางตัวเดียวนะครับเดินทางตัวเดียวส่วนละกาจอกุลเนี่ยก็เดินทางมาเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย สาม ตัวเนี่ยนะครับไก่หมาหมูเนี่ยเดินไปด้วยกันก็ถือว่าเป็นคู่เพื่อนร่วม อะไรฮะร่วม แนวทางร่วมการเดินทางอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นคู่มิตรเหมือนกันนะครับนะ ทุกนักษัตรก็เข้าไปอวยพร นะครับ เทพเจ้าสวรรค์เนี่ยตามลำดับนะครับ ส่วนหนูเนี่ยก็พอถึง ประตูสวรรค์นะฮะก็เปิดก่อนนะครับหนูก็กระโดดข้าม พี่วัวเข้าไปนะฮะไปถึงเทพเจ้านะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็เลยมีบัญชาว่า ตัวหนูเนี่ยครับนักษัตรตัวแรกนะปีชวดเนี่ยก็คือถือว่าเป็นนักษัตรตัวที่1นะครับของการตั้งปีนะครับแล้วก็ถัดมาฉลูนะครับคู่มิตรนะฮะคู่มิตรคู่ที่1ขานเถาะก็ถัดมาคู่มิตรคู่ที่2นะครับ3คู่ที่3มะโรงมะเสงนะคู่ที่3มะเมียมะแม่คู่ที่4มะเมียมะแม่วอกนะวอกมาตัวดินนะฮะก็ตามเข้ามา ละกาจอกุลไก่ก็ คุยกับสุนัขว่าเนี่ยเราก็ขอเดินทางเข้าไปก่อนนะใกล้จะถึงแล้ว เจ้าหมาก็ดูแลเพื่อนไปนะเจ้าหมูไปนะอะไรเงี้ย ไก่ก็ไปก่อนนะครับไก่ก็ไปก่อนมาด้วยกัน3แต่ก็ไปก่อนนะครับไปก่อนก็เป็น ตัวที่11ตัวที่10นะครับแล้วก็ตัวที่11ก็เป็นสุนัขหมาเนี่ยนะครับปีจอแล้วก็กุลก็เข็นกันไปเข็นกันมา2ตัวเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนซีกันเลยนะครับจอกุลเนี่ยเป็นเพื่อนซีกันเลยอันนี้ก็เป็นลักษณะเรื่องราวนะครับของนักษัตรที่เดินทางเข้าไปอวยพร เทพสวรรค์นะครับหรือเทพเจ้าบนสวรรค์เนี่ยนะครับก็เป็นลำดับดังนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะขมวดปมว่า ปีที่ ส่งเสริมกันนะครับก็เป็นมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมหนึ่งอาจจะต้องดู การพยากรณ์การทำนายเรื่องอื่นๆด้วยนะครับอันนี้เป็นปีนักษัตรที่จะบ่งบอกได้ว่าแต่ว่าในส่วนของที่จะบอกในส่วนของคติของทางชาวจีนนะหรือของไทยเนี่ยมันจะมีช่วง overlap กันนะฮะช่วงที่แบบว่ามี gap กัน overlap กันมี gap กันอย่างเงี้ยนะฮะก็บางคนก็อยู่ในช่วงเดือนนี้นะครับพอเป็นปีสากลวันที่1มกราคมมันจะก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีอีกหนึ่งช่องอีกอะไรนะอีกหนึ่ง วิธีการใช่ไหมฮะอีกหนึ่งแบบอะครับประมาณนี้หมื่นมกราก็สากลก็บอกเปลี่ยนนักษัตรแต่จริงๆแล้วชาวจีนบอกว่า ขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนอ้ายเปลี่ยนนักษัตรพอมาคติไทยก็ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือน5นะครับเพราะนั้นเนี่ยที่อาจารย์พูดนี่ก็คือว่าขอเป็น คติที่เราใช้อยู่นะตอนนี้ก็คือเป็นคติของ ไทยนะครับก็คือขึ้น1ค่ำเดือน5นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยน นะครับมีการเปลี่ยนนักษัตรณช่วงนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็น ความหมายของปีนักษัตรแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย่อๆนะครับ คู่แรกนะฮะอาจารย์สรุปว่าคู่แรกก็คือ ชวดฉลู นะครับคู่ที่2ขาลเถาะคู่ที่3มะโรงมะเสง นะคู่ที่4มะเมียมะแม่ตัวที่5วอก คู่ที่6 ตัวที่คู่ตัวที่6ละกานะฮะแล้วก็คู่ถัดมาก็คือจอกับกุลนะครับเป็นอย่างนี้นะครับก็คิดว่า ถ้าท่านได้ฟังนะฮะก็คิดว่าคงมีประโยชน์บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่อง บางท่านสงสัยในเรื่องนี้นะครับอาจารย์ก็ขอ อนุญาต จบคลิปวันนี้ย่อๆนะครับวันหยุด <laughs> นะครับก็คอยติดตามกันนะครับว่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจใดๆบ้างนะครับก็เป็น ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมาแชร์ให้กันนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณครับ